ทำทับทิมกรอบกันค่ะวันนี้นะคะ ถ้าคิดถึงของหวานแบบไทยๆ เราก็จะคิดถึงทับทิมกรอบนะคะ ที่เมื่อทานแล้วเราจะได้เนื้อสัมผัสหนึบๆ ที่ห่อความกรอบของแห้วไว้ด้านใน วันนี้วัตถุดิบของเราจะมีแห้วหรือคุณสมหวัง แป้งมันน้ำตาลทรายน้ำ กะทิใบเตย เกลือสีผสมอาหาร มะพร้าวกะทิและขนุนนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ หั่นแห้วเป็นชิ้นเต๋าขนาด ที่เราต้องการนะคะ แล้วนำไปแช่ในน้ำเปล่าที่ผสมสีผสมอาหาร เราจะใช้สีแดงนะคะ เป็นเวลา 15 นาที สีก็จะซึมเข้าไปในแห้ว ทำให้เปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ นำแห้วที่เป็นสีแดงแล้ว ไปซับน้ำออกให้หมาด แล้วนำไปคลุกกับแป้งมันให้ทั่วค่ะ แยกไว้นะคะ เราก็จะร่อนแป้งเอาส่วนที่เกินออกนะคะ มาขั้นตอนการต้มทับทิมกรอบนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด นำแห้วที่คลุกแป้ง ที่เราร่อนเอาส่วนเกินของแป้งออก ใส่ลงไปต้มในน้ำเดือด เมื่อแป้งที่เคลือบแห้วเริ่มเปลี่ยนสีใส และตัวทับทิมกรอบลอยขึ้นมา แสดงว่าสุกแล้วค่ะนะคะ ให้ตักขึ้นไปแช่ในน้ำเย็นจัด เพื่อให้แป้งเซ็ตตัวและจะไม่เกาะกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้มน้ำเชื่อมไว้นะคะ และก็ต้มกะทิ ขั้นตอนการทำกะทิก็คือตั้งหม้อบนเตาใช้ไฟกลาง ใส่หัวกะทิและใบเตยลงไปค่ะ เมื่อหัวกะทิเริ่มร้อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปคนให้ละลายเข้ากันดีนะคะ ก็แยกไว้นะคะ ไว้สำหรับราดนะคะ ทับทิมกรอบ แต่วันนี้เราทำเป็นปริมาณมาก เราก็เลยจะมาผสมนะคะ เป็นชามใหญ่เลยนำทับทิมกรอบที่ลอยในน้ำเย็นนะคะ ใส่ชามที่มีน้ำเชื่อมนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความมันวาว ให้กับทับทิมกรอบ สีก็จะออกมาสวยเป็นสีชมพูหวานเลยค่ะ สีสวยเลยนะคะ เราแช่ในน้ำเชื่อมค่ะ เราทำปริมาณมาก นี่ค่ะ ตักน้ำเชื่อมใส่ลงไป ใส่มะพร้าวกะทิที่เราเตรียมไว้ลงไปด้วย ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ วันนี้เราใส่มะพร้าวกะทิด้วยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ และวันนี้เราก็จะใส่ขนุนลงไปด้วย ขนุนแล้วก็จะฉีกเป็นเส้นๆค่ะ นี่ค่ะผสมกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อเวลาจะรับประทานก็ตักใส่ชามนะคะ ราดด้วยน้ำกะทิ และใส่น้ำแข็ง ก็จะได้ทับทิมกรอบแสนอร่อยค่ะ สีหวานๆสวยๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อร่อยอร่อย